ดราม่าสนั่นชีวิตของลุงพลและป้าแตนเปลี่ยนไปหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตของน้องชมพู่ ตอนนี้ชีวิตของลุงพลและป้าแตนเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เหมือนเก่า ขอถามว่าเมื่อก่อนที่อยู่บ้านกกอก ลุงพลกับป้าแตนทำงานอะไร ลุงพลตอบว่าก็รับจ้างกรีดยาง ตั้งแต่6 ทุ่มจะเสร็จก็เที่ยงคืนอีกวัน ถึงจะได้พักผ่อน พิธีกรถามต่อว่าอยากฝากอะไรกับแฟนคลับ ลุงพลตอบว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ทุกคนที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจ หากมีอะไรสงสัยหรือต้องการสอบถามเรื่องอะไรตนก็พร้อม พอออกข่าวไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นไปในหลายๆทิศทาง บอกให้ไปช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆบ้าง ทำอะไรเกินไป แม้ตอนนี้ลุงพลจะมีชื่อเสียงตามมามากมาย ในขณะเดียวกันสังคมอีกด้านก็เอือมระอากับข่าวนี้ หลายคนถึงกับที่ว่าติดแฮชแท็กขอให้มันจบที่รุ่นเราให้กับข่าวลุงพล ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง GUZA Channel นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังคลิปของช่องเราจนจบครับ ขอบคุณครับ